สุดยอดยาแก้ไอ จากสมุนไพรในครัว ตำรับยาจากอาจารย์หมอสมพรโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขิงแก่ หอมแดง กระเทียม มะนาว เกลือป่นเล็กน้อย นำขิงหอมแดงกระเทียมปริมาณเท่าๆกันหรือเสมอกัน มาปอกเปลือกล้างให้สะอาดหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน บีบมะนาวหนึ่งผลตามลงไป แต่งรสด้วยเกลือป่นเล็กน้อย แซมด้วยเปลือกมะนาวตามชอบ สรรพคุณ บรรเทาอาการไอเรื้อรัง ไอหอบไอมีเสลดหรือไอแห้งๆให้รำคาญ ทานบ่อยๆทีละน้อยตามด้วยน้ำอุ่นอาการไอจะชะงักชุ่มคอบำรุงเสียงดีนักแล ความเผ็ดร้อนของขิงยังแก้จุกเสียดได้ดี บำรุงธาตุแก้คลื่นไส้ และยังช่วยระบบย่อยอาหารได้อย่างดีอีกเช่นกัน หอม กระเทียม ช่วยทำให้หลอดลม ทางเดินหายใจโล่งลดเสลด กระตุ้นทางเดินหายใจให้โล่งลดน้ำมูก เกลือ ช่วยกวาดคอ ลดเมือกมันในขั้วปอดในหลอดลม มะนาว เปลือกมะนาวรักษาอาการไอ ขับเสมหะ ท่านที่ไอมานาน ทานยาเท่าไหร่ไม่หายสักที ทดลองวิธีนี้ดู สะดวก ประหยัด ปลอดภัย ทำได้ง่าย ไม่เปลืองเวลา สรรพคุณสุดยอด ทดลองแล้ว รับรองผล อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขออวยพรให้มีสุขภาพดีทั่วหน้ากันทุกท่านเลยนะคะ